คนวิเศษต้องวิเศษกว่า
คนที่
เลือดของคนวิเศษมันร้อนแรงมาตั้งแต่
อดีต
ปัจจุบันเลือดของคนวิเศษก็ยัง
เข้มข้น
เราจะทำทุกอย่างเพื่อ
โรงพยาบาลวิเศษชัยชาญ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ต้องบอกว่าแขวงเมืองวิเศษชัยชาญในสมัยกรุงศรีอยุธยา พื้นดินที่นี่ เจิงนองไปด้วยเลือดเรียกว่าเลือดนองท้องช้าง เพราะวีรชนคนวิเศษชัยชาญไม่ว่าปู่ดอกปู่ทองแก้วร่วมกับ วีรชนของค่ายบางระจันนะครับต่อสู้ฟาดฟัน กับพม่าไม่ให้พม่ายึดดินแดนนี้ ไปเป็นเส้นทางผ่านไปกรุงศรีอยุธยานี่คือคนที่แขวงวิเศษชัยชาญเป็นนักรบเป็นนักสู้ รักชาติ รักแผ่นดินยอมตาย เพื่อให้บ้านเมืองอยู่รอด และณวันนี้วันเวลาผ่านพ้นไปนะครับแขวงวิเศษชัยชาญกลายเป็นจังหวัดอ่างทอง ชื่อที่เป็นมงคล และวันนี้อำเภอวิเศษชัยชาญโดยเฉพาะโรงพยาบาลวิเศษชัยชาญ กำลังมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้น ท่านต้องรักคนแขวงวิเศษชัยชาญท่านต้องรักคนที่วิเศษชัยชาญอ่างทองณปัจจุบันนี้ด้วยอดีตเขาช่วยบ้านช่วยเมืองมาอย่างมากมาย วันนี้เมื่อเขามีปัญหา เราจะไม่ช่วยเขาหรือ นะครับเขาต้องการเพียงเครื่องมือแพทย์อุปกรณ์ทางการแพทย์พิเศษ เฉพาะทางที่เอามาช่วยผู้เจ็บป่วยเพราะโรงพยาบาลได้รับการขยับขยายให้มันเติบโตขึ้นเพื่อรองรับกับผู้เจ็บผู้ป่วยทั้งอุบัติเหตุหรือว่า โรคทั่วไป นั้นก็ฝากพี่น้องว่า วันนี้คนที่มีบุญคุณต่อบ้านเมืองกำลังทุกข์ร้อนถ้าท่านช่วยเขาได้ควรจะช่วย ผ้าป่าครั้งนี้นะครับที่จัดขึ้นมา โดยร่วมกับ โรงพยาบาลวิเศษชัยชาญเนี่ยก็เพื่อการนี้โดยเฉพาะ ลองฟังจากปากคำของท่านผู้อำนวยการนะครับท่านบริหารจัดการ ออยู่ที่โรงพยาบาลวิเศษชัยชาญท่านย่อมรู้ดีถึงปัญหานี้ และท่านต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้างที่เราคนละไม้คนละมือถ้าช่วยได้ เราควรจะช่วยกันนะครับ คนพวกนี้ช่วยชาติเรามาก่อน ท่านผู้การครับเชิญเลยฮะ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ประเสริฐเสถียรกิจการชัยนะครับ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง ในครั้งนี้เป็นความโชคดีของอำเภอวิเศษชัยชาญเรานะครับ ที่เราได้รับงบประมาณมาสร้างตึกอุบัติเหตุฉุกเฉินหลังใหม่นะฮะ ด้วยงบประมาณ หกสิบ ล้านบาท ในส่วนของพวกเราเองนะเราก็มีความภาคภูมิใจ เพราะเป็นตึกที่มีตึกขนาดใหญ่ สามารถที่จะให้บริการพี่น้องประชาชนชาวอำเภอวิเศษชัยชาญและอำเภอใกล้เคียง แต่ในส่วนของ ปัจจัยบางอย่างนะครับ ก็อาจจะทำให้เราอะยังไม่มีความพร้อมเพียงพอที่จะสามารถที่จะทำให้การ ให้บริการตรงนี้เป็นไปด้วยความสมบูรณ์ เราก็เลย ได้ต้องเรียกว่าเป็นความโชคดีฮะได้จากพระเดชพระคุณนะฮะท่านพระปลัดสมชายนะครับกันติสาโร รักษาการเจ้าอาวาสวัดหลวงสุนทารามนะครับ ได้มาเป็นเจ้าภาพนะครับในการทอดผ้าป่า เพื่อที่จะให้กับโรงพยาบาลวิเศษชัยชาญในครั้งนี้นะครับ เป็นการให้เพื่อตึกอุบัติเหตุฉุกเฉินหลังใหม่นะครับ ในส่วนของการจัดหาอุปกรณ์การแพทย์ ในการระบบโลจิสติกต่างๆ ทั้งไม่ว่าจะเป็นถนนทางเชื่อม รวมทั้งระบบโซลาร์เซลล์ก็ในครั้งนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทั้งในส่วนของประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ ซึ่งเป็นรักษาการเจ้าคณะอำเภอวิเศษชัยชาญ คือ ท่านเจ้าคุณนะพระปริยัติโสพล เม เมธีนะครับ แล้วก็ประธานฝ่ายฆราวาสของเรานะครับ ท่านอาจารย์ดรเจิมศักดิ์ปิ่นทอง แล้วก็เรายังมีประธานฝ่ายอุปถัมภ์นะครับ คือท่าน ฟองจันทร์นะครับวัฒนธาดานะครับ และคณะนะครับ ก็มาร่วมด้วยช่วยกัน ซึ่งในส่วนของการจัดหาในครั้งนี้ จะมีการจัดขึ้นนะทอดผ้าป่าในวันเสาร์ที่ สาม สิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ พวกเรานะครับ ถึงแม้เราจะเป็นในส่วนของอำเภอ ซึ่งไม่ใหญ่อะไรถ้าเทียบกับในระดับประเทศ แต่ผมยังมองว่าสิ่งที่ท่านจะได้ช่วยเหลือพวกเราในครั้งนี้เนี่ย จะทำให้พวกเราเนี่ยสามารถที่จะต่อลมหายใจต่อชีวิตให้กับประชาชน ซึ่งก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ของประเทศไทยส่วนหนึ่งครับ ต้องขอบพระคุณทุกๆท่านมากนะครับ ที่จะมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพครั้งนี้ให้กับพวกเราครับ
ท่านนะครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เดินจับจ่ายใช้สอยตลาดนัดเพชรวิเศษนะครับพ่อค้าแม่ขายทุกร้านทุกร้านนะครับ วันนี้อย่างที่ท่านผู้อำนวยการและอาจารย์อาจารย์อำนาจได้ประชาสัมพันธ์ไปเมื่อสักครู่นี้ วันนี้โรงพยาบาลวิเศษชัยชาญนะครับ มาบอกบุญถึงที่ถึงร้านกันเลยนะครับในงานทอดผ้าป่ามหากุศล วัดหลวงสุนทารามครับทอดผ้าป่าให้โรงพยาบาลวิเศษชัยชาญนะครับ
ฉันขอมอบเงินทำบุญผ้าป่าโรงพยาบาลวิเศษชัยชาญนะคะ
ครับ
ร่วมกันโมทนาสาธุค่ะ
ครับผมในฐานะตัวแทนของพี่น้องประชาชนชาวอำเภอวิเศษชัยชาญขอขอบคุณคุณป้าครับที่กรุณามีกุศลจิตเพื่อมอบสิ่งดีให้กับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอวิเศษชัยชาญครับกราบขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะดิฉันนะคะในฐานะที่เป็นคนเก่าและคนแก่ที่สุดในอำเภอวิเศษชัยชาญเนี่ยนะคะขอเชิญชวน พี่น้องชาวตลาดวิเศษชัยชาญ และอำเภอวิเศษชัยชาญตลาดจนตลอดจน จังหวัดทั่วไปนะคะมาร่วมทำบุญทอดผ้าป่าในงานโรงพยาบาลวิเศษชัยชาญค่ะ ครั้งนี้ด้วยกันค่ะ
สวัสดีครับผมอภิชาติศรีเฮรานายอำเภอวิเศษชัยชาญครับวันนี้อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกท่านครับร่วมกันทำบุญทอดผ้าป่าวัดหลวงสุทธารามครับเพื่อวัดหลวงเนี่ยจะได้นำเงินมา ให้กับโรงพยาบาลพิเศษในการจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์โดยเฉพาะในเรื่องของการไปใช้ในอุบัติเหตุครับซึ่งทุกท่านทราบดีครับว่าอุบัติเหตุเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ฉับไวแล้วก็เรามีความจำเป็นที่เราจะต้องมีเครื่องมือที่สะดวกทันสมัยแล้วก็ทัน รวดเร็วที่จะได้ช่วยยื้อชีวิตสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุครับสิ่งสิ่งที่พูดมาทั้งหมดนี้คือเป็นสิ่งดีที่เราจะสามารถช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ประสบอุบัติเหตุได้ครับก็ยังไงก็ขออนุญาตเชิญชวนครับร่วมกันทอดผ้าป่าสามัคคีครับเพื่อจะซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ครับเพื่อให้ต่อลมหายใจของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันแล้วก็สามารถยืดยืดยืดชีวิตให้เพื่อนมนุษย์เราคงอยู่ต่อไปครับยังไงก็ขออนุญาตเชิญชวนครับ เลือดคนสุพรรณต้องเดินไปเคียงคู่กับเลือด
คนวิเศษชัยชาญ
ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเราทำเพื่อโรงพยาบาล
วิเศษชัยชาญ
เพื่อพี่น้องชาวจังหวัด
อ่างทอง
<laughs>
นอกเหนือจากเพชรบุรี กำแพงเพชร แล้วนะครับ มีอีกจังหวัดหนึ่งที่ถือว่าเป็นจังหวัดที่ มีความ รวยร่ำรวยอยู่ในชื่อของจังหวัดจังหวัดนี้คือ อ่างทอง ไม่ใช่รวยเฉพาะตัวเองแต่ความรวยนั้นล้นเหลือ ล้นเหลือแล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อคนที่กำลังมีทุกข์มียาก ต้องการทำให้เกิดความเสมอภาคขึ้นในผืนดินที่มันเป็นทองก็คืออ่างทองและนี่คือหนึ่งในนั้นห้างทองแม่แม่ดำนะฮะ จิตใจท่านต้องการช่วยเขาเพื่อ
วันนี้เป็นโอกาสดีนะครับที่เราได้มีโอกาสมาร่วมกัน สร้างกุศล ครั้งยิ่งใหญ่ นะครับ คือการสร้างโรงพยาบาลวิเศษชัยชาญแผนกตึกอุบัติเหตุนะครับ เป็นโอกาสดีเพราะฉะนั้น ขอเชิญชวนท่านทุกคนนะครับที่มีจิตศรัทธา ร่วมแรงร่วมใจกันคนละเล็กคนละน้อย เพื่อท้องถิ่นของเราการที่ไม่มีโรค ภัยไข้เจ็บจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับประชากรท้องถิ่นเราครับเพราะฉะนั้นขอเชิญชวนทุกคนครับร่วมกันครับ ในวันที่สามสิงหาคมนี้นะครับ
ขอบพระคุณทุกภาคส่วนที่ช่วยเหลือ
โรงพยาบาลวิเศษชัยชาญ หนุ่มอ่างทองมาลงรักน้องการดาโอแม่สาวชาวนาแม่สาวชาวนาบ้านทุ่ง อย่าตัดไมตรีพี่นี้ไม่ใช่หนุ่มกรุงพี่ก็เป็นชาวทุ่งอยู่จังหวัดอ่างทองเหมือนกัน เรารักกันน้องอย่าหวั่นไปเลยนะน้องพี่จะทำนาลงน้องเก็บเงินซื้อทองมามัน อย่าเรียกให้แพงอย่าแกล้งพี่เลยแจ่มจันเราต่างชาวนาด้วยกันสักสามสี่พันก็ดี พอสิ้นหน้านาแล้วพี่จะพาควันอ่อนไปไหว้หลวงพ่อองค์พระนอนที่ตำบลจักรี จะพาจอมควันไปลพบุรีไปนั่งดูลิงมันจูจีน้องกับพี่ไหว้พระปิดทองแม่แก้มขาวผิวขาวจันแจ่มสวยเหมือนดังกับแม่มแม่จันแรมเดือนสิบสองถ้ารักกับพี่จะให้เป็นเทพีอ่างทองพี่จะพานวลน้องไปไหว้หลวงพ่อวัดชัยโย ดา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  ดาดา ขอให้อ่างทองจง จง
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง